สวัสดีครับ ก็น่าจะได้เปิดนะ ID หลัก พูดตรงๆว่าก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ถึงเป็นผมจะบอกเสมอว่า เห็นเอเลนแล้วมันโอ้โหโคตรโกงเลยนี่หว่า กระโดดเข้ากลางวงศัตรูอะ ผมว่ามัน โกงอะนะ เราก็อยากได้ตัวโดดบ้าง แต่มาตัวโดดตัวนี้มันก็ดู มันก็โดดแล้วมัน เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปเปิดดูข้างในด้วยดีกว่า แต่ตัวน้อยนะ เปิดแต่ตัวพอนะ จะเก็บบี้ไว้เปิดเกียร์คริสต์มาสบ้างนิดๆหน่อยๆ ตอนโหลดก็ มันจิโร่ เอาหมดครับ ความเชื่อทุกอย่าง มันไม่มีอมตะไงใช่ไหม เพิ่มเลือด3เท่าก็ว่ามันก็เท่ากับเกียร์1ชิ้นนะ เลือดเด้ง ก็ดี มันก็ <laughs> มันก็ไม่ถึงขนาดที่แบบ สุดยอดเทพอะไรขนาดนั้น แต่นะ มันเปิดหลายเกม ไอ้เกมนี้แหละ มันดูธรรมดาไปครับนะ อันนี้อาจจะเป็นเกียร์7ดาวอะไรเงี้ย แรงขึ้นหน่อย อาจจะโหดที่อันนี้ชาล่างโคนที่ถึง 50% ก็ถือว่าเยอะ ผมก็ไม่ค่อยสังเกต ผมรู้ว่ามันดีกว่า แต่ไม่รู้ว่าดีกว่าขนาดไหน โอ้ย ได้รับบัฟอะไรบ้างเอ่ย พอพลังชีวิตก็จะถึกขึ้น แล้วก็อันนี้ กระโดดแล้วก็ กระโดดชัวร์กระโดดไกลที่สุดด้วย แล้วก็ทะลุอมตะ ลบอมตะ แล้วก็เดเมจลงพื้นที่ แล้วก็ให้ศัตรูรวมกัน ก็เหมือนกระชากคอกลับมาแหละนะ มันก็ท่ามันก็โหดเห็นแล้วเท่ดี แต่มันเหมือนขาดขาดใช่ไหมล่ะ คือถ้าอันนี้อันเดียวผมก็ว่าโหด คือมันทำให้ จุดที่เป็นเป้าของศัตรูมันเปลี่ยนหลายระลอกเลยไง แต่ก็อันนี้มันดูธรรมดาไปอะ มันไม่แบบ ลบดีบัฟให้เพื่อน แล้วอย่างอื่นตีแม่นอะไรมาสักหน่อยก็ยังดี เพิ่มต้าน skill ให้เพื่อนถึกขึ้นอะไรเงี้ย มันไม่มีมาเลย มันก็เลย น่าผิดหวัง มันน้อยไปหน่อย แต่มันก็อันนี้แหละ ถือว่าน่าจะเป็น skill ที่ ขั้นสูงแล้วระดับ top ที่ทุกคนเขาอยากได้กัน โดดเป็นยงฝั่งตรงข้าม แถมด้วยอันนี้ด้วย ที่ ออกสูง แล้วที่เหมือนเถียงกันว่า อีกอันจะเป็น skill ก่อนตายแล้วใช้ skill สุดท้ายใช่ไหม ตัวที่ผมเถียงไปกับนักปั่นเนี่ยกับพีชีพ2ว่าจะเอาอันไหนดี สำหรับคนที่ทีมกากๆนะครับ ทีมที่ไม่มั่นใจว่าเราจะสู้เขาได้อะ พีชีพ2ดีที่สุดครับ เพราะฝั่งเราจะตายแล้วรัวเลย เรา ไม่มีเกียร์ดีๆไปสู้เขา ยังไงก็โดนเขาถล่มเละเทะครับ วิธีจะสู้ขึ้นมาได้ก็คือถ้าฝั่งเราตายก็ฝั่งเขาก็น่าจะ ตายตามมาบ้างอะไรเงี้ย ก็เลยพีชีพ2น่าจะเหมาะสำหรับทีมระดับล่าง ระดับ top ก็ต้องไปถามคนที่เขาอยู่ top หรือใครที่หวังจะไปถึง top ก็ให้ไปถึง top ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนก็ได้ แต่ถ้ายังวนอยู่ระดับล่างๆเหมือนผมก็พีชีพ2ครับ ส่วนเฮือกสุดท้ายถึง5วิ ดูยังไงพีชีพ2ก็คุ้มกว่า คือถ้าเรามีพีชีพ2เราไม่ต้องสนอะไรมากเลยครับ ก็แค่ ใส่เกียร์กากๆก็ได้ แต่สำหรับ skill อื่นบางทีมันต้องอยู่นานอยู่ถึกอยู่ทน อันนี้ออกไป2ตัวก็มีลุ้นว่า น่าจัดการฝั่งตรงข้ามได้สักตัวหนึ่ง แล้วเราใช้แร่น้อยๆมันก็น่าจะคุ้มอยู่ ก็ลองเปิด <laughs> มันอาการมันแบบไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ คู่เทพแล้วใช่ไหม ไอ้นี่จำหน้าไม่ได้แล้วอะ เรื่องนี้มันพล็อตโฮป่ะเขาใช้คำนี้ป่ะ คือรูรั่วมันเยอะ บางอย่างมัน ไม่ควรทำมันก็ทำ บางบทมันไม่เหมาะสม ทำแล้วงงทำแล้ว อ้าวเคยไม่คิดจะทำอย่างนั้นแล้วทำไมทำอย่างนี้อะไรเงี้ย อ่ะวนกลับมานี่ก็เนี่ยครับ skill โหดๆเนี่ยมันควรจะมีแถมหลายอย่างลบอมตะลบ buff stun ด้วยอะไรเงี้ยอันนั้นไม่มี stun ก็จะมีกระชากไปรวมกัน มันก็ขาดนิดเดียวแหละแต่อย่างว่า skill โดดนะ มันก็มีคุณค่ามหาศาลอยู่แล้วล่ะ ส่วนนี้ก็ buff skill แม่นแล้วก็ ตีแรง ก็พอจะได้ดูมันกากาพอใช่ไหม แต่ก็ได้เนี่ยสร้างร่างโคลนพลัสมาเนี่ย แล้วก็พีชีพมาด้วย <laughs> เอามา มีแค่90ตัวก็เอาแค่หมดตัวนะครับ แล้ว ID อื่นเดี๋ยวคิดอีกที แต่เดือนนี้มันก็ดูจืดไปจริงๆครับมันโอ้โหนะ มันขาดอะไรวะคิดอีกทีสิ ธรรมดาไปอ่ะ ก็รู้ว่ามันเอาไปลงกับไอ้พวกนี้ไง คือนี่แทบจะการันตีว่า ออก2ตัวเยอะกว่า ไม่ออกแล้ว มันไปเพิ่มแบบเหมือนแบบมีให้มา100แต้มเนี่ย อันอื่นอาจจะแค่20แต่อันนี้อาจจะ30แต้มแล้ว มันก็เลยต้องไปลดทอนส่วนอื่นมาไม่งั้นก็จะดูโกงเกิน แต่มันก็กลายเป็นลดว่านี่เป็น skill ประมาณว่า เมื่อ2ปีที่แล้วอะไรเงี้ย skill แบบ8ดาวรุ่นแรกอะไรเงี้ย อ่ะมา เปิดช้าเหมือนเดิมครับนาทีที่7แล้วกัน โหลดรอเลย จุดไหนดีวะ ฮึบ นานนี้ใช่แล้วเนี่ย ที่จริงขอให้มันมาก็พอนะ แต่ปั้นไม่ปั้นก็อีกเรื่องปัญหาเรื่อง เปิดไปแล้ว2 ID ID ละ120ไม่มา อ่ะจุดนี้ยังไม่ถึงจุดที่ต้องการ จริงด้วยไม่ถึงจุด อันนี้เด้งเร็วไปอันนี้มองไม่ทัน อันนี้ไม่ใช่ มา ฮึบ โอ้โห ตัวน้อยไงมันไม่ควรจะมาห้าว ถึงจะมีหลาย ID ก็ มันก็ไม่ถึงขนาดท็อปขนาดนั้น แป๊บนะ ฟาร์ม ID อื่นอยู่ <laughs> เล่นกับผมก็ดูเรื่อยๆนะครับ ถ้าจะมาลุ้นว่า ได้ไวเลยก็คงไม่ได้ก็ เอาเน้นๆแล้วไม่อยากเปิดชุยๆแล้ว เปิดชุยๆก็มีอยู่แล้วนอกรอบ ไม่มา เฮ้ยเมื่อกี้ใช่นะโอ้อันนี้โหลดช้า โอ้โหมันไม่ใช่ว่ะเฮ้ยอะไรวะ คือผมว่ามันจะมีช่วงเวลาด้วย ประมาณว่านาทีที่เท่านั้นเท่านี้อย่างเงี้ย มีเปอร์เซ็นต์ออกตัวดีขึ้น โอ้โหออกอีกว่ะโอ้โห โอ้โหไม่เหมือนนักปั่นเลยนักปั่นนี่แม่ง สนุกสนาน หรือเขาเปลี่ยนจุดวะอ่ะ โอ้โห7ดาวว่ะมีลุ้นอ่ะ อ่ะ ไม่ใช่ อ่ะใช่แล้ว โอ้โห มันจะมีช่วงเวลาที่มันแบบตัวดีๆออกนะแต่ไม่รู้มันกี่วิไม่รู้เขานับยังไงแต่มันมีแน่นอน ส่วนอันนี้ก็ มันจะมีจุดที่มันออกประจำซึ่งตัวที่ โอ้โห ลุ้นลุ้นลุ้น โอ้ยมาแล้วมาแล้วเอาอีก โอ้หมดรอบ นะ ออกแล้วมันจะออกเป็นชุดๆเนี่ย ซึ่งบางทีก็ต้องเปิดทีละ เล่นกับเพื่อนก็ได้นะถ้าเพื่อนเล่นด้วยกัน เปิดพร้อมๆกันดูจอใกล้ๆกัน คือถ้าเครื่องเพื่อนมาแบบก็เอาถล่มกันใหญ่เลยอะไรเงี้ยเออได้ อ๋อแต่ไม่ค่อยมั่นใจเลยรอบนี้ <laughs> ก็ตามนั้นนะ คือดูไม่มีออกเลย <chuckles> โอ้เหนื่อยจริง มันใกล้คริสต์มาสแล้วด้วยไง ตัวเธอก็ไม่อยากจะเอามาลงอะไรเงี้ยหรอก เปลี่ยนจุดบ้างดิจุดออกประจำดิ เออเห็นไหม จุดออกประจำก็จะได้ตัวที่แบบมาเป็นประจำ เหนื่อยจริงๆเอามา หมดแล้วนี่ มาสั้นๆบ่นซะยาวเลย มองไม่ทัน ยังไงผมเชื่อมั่นในจุดประจำผมดีกว่า ที่ไม่ใช่จุด ตัวเก่าประจำ ผมยังหวังกับมันนี่ไงว่าออกตัวแปลกแหละแต่มันก็ไม่ใช่ เอามาแถม300บี้อ่ะ ไหนๆก็มาแล้ว ขอเวลาเล็งหน่อยนะ มันออก9นาฬิกาเยอะ6นาฬิกากับ9นาฬิกาอันนี้5นาฬิกา อันนี้10มองไม่ทัน8 9ผมอยากได้1นาฬิกา2นาฬิกาประมาณเนี้ย เป็นช่วงเวลาที่เชื่อมั่น แต่6นาฬิกานี่คือตัวกากชัวร์ เปอร์เซ็นต์สูงเนี่ย0นาฬิกา เอา1 2 3แล้วกันนะ1กับ2อยากได้มากสุด ใช่ป่าวะนะไม่ทัน แต่7นาฬิกาก็ไม่ค่อยออกนะ งงสิดูอะไร <laughs> มีอย่างเดียวให้ดูใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ เดาไปงั้นแหละ กดเล่นแล้ว ไม่เปิดหรอมั้ง <laughs> โอ้แป๊บ ฟาร์มก่อน กิลเลดด้วยวันนี้ โอเคต่อ ไม่ใช่ เกือบแล้ว ถ้า นับวิได้ผมว่าก็ให้ไปนับเอานะ เขาเรียกอะไร มิลลิวิเหรอ คือจับจุดทศนิยมเลย เพราะมันจะมีความแตกต่างชัวร์ๆมองไม่ทันครับ ฟังเสียงก็ได้นะ ผมว่าอยู่ที่ระยะเวลา ถ้าเป็นอะไรที่แตกต่างมันก็น่าจะโหลด ช้าขึ้น โหลดแตกต่างจากเสียงปกติ มาครับ รอบเดียวครับ ที่เหลือก็ไปคริสต์มาสยาวๆมีตลกครับ มีลุ้นตัวแปลกๆบ้าง เสียดาวด้วยมีตลกมา โอ้กระบองเพชรไม่ใช่แล้ว อัดหน้าไปยังเมื่อกี้ โอ้โห ไม่ใช่ละ เชคสเปียร์ บอกว่าแปลก โอ้ ไม่ละ โอ้ แย่ แยกย้าย ขอบคุณครับ นะ ถือว่ามาทักทายแล้วกัน <laughs> ใช่เหรอวะ นายจะมาทักทายกันแค่นี้เหรอ อ่ะ เปิดไอ้นี่แถมแล้วกัน โอ้ จอไม่ขึ้นให้ด้วย เออ อะไรล่ะเนี่ย ยังเก็บไม่ครบเลย 1 ดาวหาจากไหนครับ ผมไม่กล้าเปิดเลย ID มันกลัวมันเต็ม ID หมายถึงตัว ID อื่น ID หลังผมทำจะครบแล้วล่ะ พวก 2 3 4 5 ดาวใกล้ละ เหลือแต่ผสมไม่ครบ แต่ตัว เยอะกว่านั้นก็ไม่ได้ ไม่ครบ มันเยอะกว่านะ ปริมาณมันเยอะกว่า และ1ดาวไม่รู้จะหาไหน หมดยุคแล้วมั้ง ไปหาไม่เจอเองก็ไม่รู้ โอเค ก็วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันครับ เดี๋ยว ID อื่นก็อาจจะมาต่อในคลิปอื่นๆ เฮ้ย <laughs> สรุปก็ไม่ได้นะ ไม่ได้และเจ็บด้วย